โดนหมีขั้วโลกล้อม นักวิทยาศาสตร์ได้แต่ทำใจ ทีมงานผู้เชี่ยวชาญสภาพอากาศของรัสเซีย ถูกหมีขั้วโลกล้อมที่โพสต์ของพวกเขา บนเกาะห่างไกลในแถบอาร์กติก หมีขั้วโลกที่โตเต็มที่ 10 ตัว พร้อมกับลูกๆของพวกมัน ได้ล้อมรอบนักวิทยาศาสตร์ที่สถานีอากาศบนเกาะ ซึ่งห่างออกไปประมาณ 145 กิโลเมตรจากชายฝั่งของไซบีเรีย นักวิทยาศาสตร์ 5 รายได้ทิ้งหน้าที่การสังเกตสภาพอากาศบางส่วนของพวกเขา เพราะมันอันตรายเกินไปที่จะออกไปข้างนอกหมีขั้วโลกเป็นสัตว์คุ้มครองภายใต้กฎหมายรัสเซีย ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้จึงไม่สามารถยิงพวกมันเพื่อป้องกันตัวเองได้ แม้ว่าพวกเขาจะมีปืนยิงพลุที่อาจจะทำให้หมีตกใจหนีไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเท่าไหร่ แล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ใช้พลุจนหมดแล้ว แล้วหนึ่งในสุนัขของพวกเขาก็ถูกพวกหมีขั้วโลกฆ่าตายเรียบร้อย เจ้าหน้าที่รัสเซียจะจัดส่งสุนัขและพลุเพิ่มเติมให้กับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ เพื่อปกป้องบุคลากรบนเกาะ พยายามกว่านี้อีกนิดจะดีไหม ปัญหาเหล่านี้น่าจะทุเลาลงภายใน 2 เดือน เมื่อฤดูหนาวเข้าปกคลุมพื้นที่อย่างแท้จริง พวกหมีขั้วโลกจะออกจากเกาะหลังจากน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ในเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนเพื่อหาอาหาร ว่าแต่พวกนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้จะกลายเป็นอาหารก่อนไหม คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ